เราจะแนะนำชื่อของแต่ละคนก่อนนะคะ
แพรวและซันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ วันนี้เขาก็เดินมาโรงเรียนด้วยกันตามปกติ เมื่อวันนี้จะมีแจกถุงยางที่โรงเรียน พวกเขาก็รับไปเหมือนกับคนอื่นๆ
ถุงยางอะไรไม่รู้ ไม่ได้ใช้หรอก
พี่คะพี่ใช่คนที่นัดวันนั้นหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับ เออพี่คิดว่าพี่จำไม่ใส่ถุงยาง
ฮะ จะดีเหรอคะ
ดีดิเชื่อพี่พี่อ่ะโคตรเซียนเลยพี่เลือกแค่นี้
อืมงั้นก็ได้ค่ะพี่
โอเค แพลว
หืม
กูมีเรื่องจะบอกมึงอ่ะ
อ่า
กูมี one night stand กับพี่คนนึงแล้วก็ดันพลาดท้องอ่ะมึง
ฮะมึงพลาดท้องอ่ะแล้วถุงยางอ่ะ
กูทิ้งมันไปแล้วอ่ะคิดว่าจะไม่ได้ใช้อ่ะแล้วพี่เขาก็บอกว่าทำเป็นด้วย
แล้วมึงเชื่อคำเขาอ่ะนะ
กูขอโทษมึง
ทำไมไม่รอบคอบอย่างงี้วะกูพูดอีกครั้งทำไมมึงไม่ฟังเลย มีอะไร
คือกูขอโทษนะเว้ยกูสำนึกแล้วอ่ะ
เหรอกูกูขอโทษด้วยคือกูน่าจะอารมณ์ร้อนไปหน่อย
อืมนะคือดีแล้วเหรอเพื่อน ทุกคนรู้หรือยังคะว่าการใช้ถุงยางมันใช้ยังไงกัน วันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตให้ดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เลื่อนห่วงไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ทำการฉีกเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จับ จับจุกนะคะ แบบนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามี item พิเศษค่ะ นั่นก็คือ
แตนแตน
ขวดน้ำนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปข้างบนนะคะ แล้วก็ ลูดลงมาอย่างนี้แป๊บนึงนะคะ มันค่อนข้างที่จะเอ่อลื่นด้วยเพราะว่า
ดูทรงจะไม่ได้นะคะต้องทำอย่างนี้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ได้
อาวุธพิเศษที่สองค่ะ
นี่นะคะ เราก็ลูดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ พยายามอย่าสลับด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปได้ ได้แบบนี้เลยนะคะ
และข้อควรระวังนะคะอย่าซื้อขนาดที่เล็กกว่าตัวเองและใหญ่กว่าตัวเองเพื่อกันการแตกและการหลุดหายไปในอวัยวะเพศหญิง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
และ ถึงแม้มันจะบางอย่างนี้แต่ก็อย่าใส่สองชั้นนะคะเพื่อกันการที่ผู้หญิงจะติดเชื้อจากถุงยางที่หลุดลอดเข้าไปด้านในค่ะ
ประมาณนี้เลยนะคะ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย